สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูไลเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กิจกรรม Enrichment เรื่องปัจจัยในการเจริญเติบโต
จุดประสงค์ ข้อ หนึ่ง นักเรียนอธิบายปัจจัยในการเจริญเติบโตได้ ข้อ สอง เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นพื้นฐาน ด้านการสังเกต การลงความเห็นจากข้อมูล และลงข้อสรุป ข้อ สาม เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ทักษะบูรณาการเชื่อมโยง ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูไลก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ กติกา ครูไลจะให้เด็กๆสังเกตและบอกว่าวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตใดเป็นวัฏจักรที่ถูกต้อง โดยครูไลมีเวลาให้ข้อละ ห้า วินาทีนะคะ วัฏจักรชีวิตของไก่ วัฏจักรใดถูกต้อง เฉลย วัฏจักรชีวิตของไก่ที่ถูกต้องคือ ไข่ ตัวอ่อน และตัวโตเต็มวัย วัฏจักรชีวิตของกบ วัฏจักรใดถูกต้อง เฉลย วัฏจักรชีวิตที่ถูกต้องของกบคือ ไข่ ลูกอ๊อด และตัวโตเต็มวัย วัฏจักรชีวิตของแมลงสาบ วัฏจักรใดถูกต้อง เฉลย วัฏจักรชีวิตของแมลงสาบที่ถูกต้องคือ ไข่ ตัวอ่อน และตัวโตเต็มวัย วัฏจักรชีวิตของยุง วัฏจักรใดถูกต้อง เฉลย วัฏจักรชีวิตของยุงที่ถูกต้องคือ ไข่ ลูกน้ำ ตัวโม่ง และตัวโตเต็มวัย วัฏจักรชีวิตของแมลงวัน วัฏจักรใดถูกต้อง เฉลย วัฏจักรชีวิตของแมลงวันที่ถูกต้องคือ ไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ และตัวโตเต็มวัย ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูไลก็ขอทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ทบทวนบทเรียน ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มีสามประการคือ อาหาร น้ำ และอากาศ อาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารที่มนุษย์ควรรับประทาน และมีประโยชน์ต่อร่างกายคือ อาหารห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่ง นม ไข่ เนื้อสัตว์ต่างๆ ให้สารอาหารประเภทโปรตีน ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่สอง ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย หมู่สาม พืชผักต่างๆ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ ช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค หมู่ที่สี่ วิตามินและเกลือแร่จากผักและผลไม้ ช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค และหมู่ที่ห้า ไขมันจากพืชและสัตว์ ให้สารอาหารประเภทไขมัน ช่วยให้พลังงาน และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย น้ำ มนุษย์ควรดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้ว หรือตามที่ร่างกายต้องการ ประโยชน์ของน้ำคือ ช่วยให้ร่างกายสดชื่น ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ช่วยในการขับถ่ายของเสีย และช่วยกระตุ้นในการไหลเวียนของโลหิต อากาศ ความสำคัญของอากาศต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ต้องการอากาศในการหายใจ เพราะแก๊สออกซิเจนที่มีอยู่ในอากาศมีความสำคัญต่อระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย ร่างกายหากได้รับอากาศไม่เพียงพอ อาจทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่น อ่อนเพลีย ปวดกล้ามเนื้อ มึนศีรษะ หายใจไม่สะดวก ระบบการไหลเวียนโลหิตผิดปกติ อาจหมดสติ หรืออาจทำให้ถึงตายได้ มนุษย์มีการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะได้รับประทานอาหาร ดื่มน้ำสะอาด และมีอากาศหายใจทุกๆวัน หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์ จะตายหรือไม่ มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณสามสัปดาห์ โดยไม่กินอาหาร จากนั้นร่างกายจะซูบผอมอ่อนเพลียและเสียชีวิตได้ ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้เป็นปกติ หากมนุษย์กลั้นหายใจเป็นเวลานานๆ จะตายหรือไม่ หากมนุษย์ขาดอากาศหายใจเพียง สี่ถึงห้า นาที อาจทำให้การทำงานของสมองผิดปกติไปตลอดชีวิต และจะทำให้ตายได้ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์มีสี่ประการคือ อาหาร น้ำ อากาศ และที่อยู่อาศัย อาหาร สัตว์ต่างๆกินอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้ สัตว์แต่ละชนิดกินอาหารแตกต่างกันไป สัตว์บางชนิดกินพืช สัตว์บางชนิดกินสัตว์อื่น สัตว์บางชนิดกินทั้งพืชและสัตว์อื่น ตัวอย่างเช่น งูกินกบ เสือกินกวาง ไก่กินหนอนและข้าวเปลือก นกกินหนอนและเมล็ดพืช กระต่ายกินหญ้า ม้ากินหญ้า น้ำ สัตว์ทุกชนิดต้องการกินน้ำเพื่อให้ร่างกายทำงานปกติ และดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกาย หากขาดน้ำเป็นเวลานานๆ สัตว์อาจตายได้ อากาศ สัตว์ทุกชนิดต้องการอากาศในการหายใจ เพื่อทำให้อวัยวะในร่างกายทำงานได้เป็นปกติและดำรงชีวิตอยู่ได้ ที่อยู่อาศัย สัตว์แต่ละชนิดจะมีแหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกันไป มีไว้นอน หากิน หลบภัย และดำรงชีวิตด้านต่างๆ สัตว์บางชนิดอาศัยบนบก บางชนิดอาศัยบนต้นไม้ บางชนิดอาศัยในน้ำ และสัตว์บางชนิดอาศัยได้ทั้งบนบกและในน้ำ ยกตัวอย่างเช่น นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ ม้าลายอาศัยอยู่บนบก ปลาอาศัยอยู่ในน้ำ กบอาศัยได้ทั้งในบนบกและในน้ำ
จากการทบทวนเด็กๆจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์เป็นอย่างไร ต่อไปครูไลจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือ เด็กๆจะต้องดาวน์โหลดใบกิจกรรม รหัส สามห้า ให้เรียบร้อยนะคะ หากเด็กๆไม่สะดวกสามารถเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ได้เลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเรียนรู้กัน ครูไลก็มีสถานการณ์ให้เด็กๆดูด้วยนะคะ
พี่ เอ็ม เค และน้องชาบู ได้ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ได้พบสิ่งมีชีวิตมากมาย เช่น ในสระน้ำ มีกบ ปลา กุ้ง หอย และในสวนดอกไม้ มีผีเสื้อ หนอน น้องชาบูไล่จับผีเสื้อ ที่มีสีสันสวยงาม เพื่อที่จะนำไปเลี้ยงที่บ้าน น้องชาบู กลัวหนอนไม่ใช่หรือ แล้วจะเลี้ยงได้อย่างไร แล้วผีเสื้อเกี่ยวอะไรกับหนอนล่ะ แสดงว่าชาบูไม่รู้ละสิ ว่าผีเสื้อมีวัฏจักรชีวิตอย่างไร เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะ
วัฏจักรของผีเสื้อจะเริ่มจากไข่ แล้วออกมาเป็นหนอน แล้วก็เป็นดักแด้ แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อที่สวยงาม
นอกจากผีเสื้อแล้ว มีสัตว์อะไรอีกไหม ที่มีวงจรแปลกๆแบบนี้ ช่วยบอกให้ชาบูฟังหน่อยพี่ เอ็ม เค ได้สิ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะ
จากสถานการณ์ นักเรียนช่วยบอกครูไลทีสิคะว่า ปัจจัยใดมีผลต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของผีเสื้อ ซึ่งจากการเลี้ยงผีเสื้อของชาบู จะพบว่ามีน้ำอาหารและอากาศ แล้วเด็กๆล่ะคะ คิดว่ามีอะไรที่เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต เด็กๆสามารถเขียนหรือบันทึกลงในใบกิจกรรมในข้อที่หนึ่งได้เลยนะคะ ข้อ สอง ให้นักเรียนสืบค้นและวางแผนการออกแบบการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนสนใจ ซึ่งนักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ต หนังสือ สอบถามผู้มีความรู้ ตัวอย่างสัตว์เลี้ยงที่ครูไลสนใจ ครูไลสนใจที่จะเลี้ยงแมว ครูไลสืบค้นข้อมูลว่าครูไลจะต้องเตรียมชามอาหาร ชามน้ำ กระบะทราย ทรายแมว ที่นอน ที่ตัดเล็บแมว และของเล่นของแมวนั่นเองค่ะ
ข้อ สองจุดสอง สิ่งใดที่ทำให้ทราบว่าสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนสนใจมีการเจริญเติบโต
นี่เป็นตัวอย่างการสืบค้นข้อมูล การวางแผน การออกแบบ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของครูไล เด็กๆสามารถสืบค้นข้อมูล วางแผน และออกแบบการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนสนใจ และบันทึกลงในใบกิจกรรมข้อ สอง ได้เลยนะคะ
สาม นักเรียนวาดภาพและอธิบายวัฏจักรชีวิตของสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนสนใจ
ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ครูไลสนใจคือแมว เด็กๆอย่าลืมบันทึกวัฏจักรชีวิตที่เด็กๆสนใจ ลงในใบบันทึกกิจกรรมในข้อ สาม ด้วยนะคะ และเด็กๆจะต้องวาดรูป หรือสามารถนำรูปภาพสวยงามมาติดลงในใบกิจกรรมได้เลยนะคะ
ข้อ สี่ จากการที่ปฏิบัติกิจกรรมบูรณาการผ่านการทำกิจกรรมที่ผ่านมา นักเรียนใช้ความรู้และทักษะในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์อย่างไร จงระบุตามหัวข้อต่อไปนี้ จากกิจกรรม เด็กๆใช้ความรู้พื้นฐานทักษะกระบวนการด้านวิทยาศาสตร์อย่างไร จากกิจกรรมนี้เด็กๆนำความรู้ด้านเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์อย่างไร จากกิจกรรมนี้เด็กๆนำความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์มาใช้ประโยชน์อย่างไร และกิจกรรมนี้เด็กๆใช้ความรู้พื้นฐานและทักษะกระบวนการด้านคณิตศาสตร์อย่างไร
นักเรียนนำความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ มาใช้ในการปฏิบัติกิจกรรมนี้อย่างไร อย่าลืมบันทึกลงในใบกิจกรรมในข้อที่สี่ด้วยนะคะ การส่งการบ้าน เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปและส่งกลับมาที่แพลตฟอร์ม ตามวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะคะ หากเด็กๆมีข้อสงสัย ครูไลท์ก็มีใบความรู้ให้เด็กๆศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ และลิงก์ให้เด็กๆศึกษาเพิ่มเติมด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องปัจจัยในการเจริญเติบโต ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ